สิได้มาแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง ก็ต้อง วิธีแกงหน่อไม้ก็ต้องยองย่านางเนาะพี่น้องเนาะครับ ยองย่านางให้มันเอเล่ ให้มันออกเขียวๆ พี่น้อง ให้มัน น้ำย่านางเป็นยาครับ เฮ็ดให้มันขึ้นเอเล่เนาะพี่น้อง ยองไปครับ ยองไปให้มันนั่น ให้มันออกเป็นเอเล่ เวลาเราแกงมันจะสิได้เข้มข้นครับพี่น้อง แล้วก็มาปอก ปอกเปลือกมันออกครับ ปอกกาบมันออก กาบหน่อไม้ที่ต้มแล้วพี่น้อง ปอกออก อันใดอ่อนก็เอาไว้ครับ อันมันแก่ก็เอาถิ่มพี่น้อง ปอก หมุนออกครับ นี่ครับ ปอกคัดเอาแต่ซุมอ่อนครับ เอาหน่ออ่อน คัดเอาดีๆ ก็ ปอกจนว่ามันเหลือแต่ปลายมันครับ อันใดมันอ่อนเขาก็บีบเบิ่ง จับเบิ่ง บัดสัมผัสได้ก็มา แล้วเราก็มาซอย พี่น้อง ซอยบางๆ หรือสับยำก็ได้พี่น้อง มันได้หลายอย่าง ซอยก็ได้ ยำก็ได้ครับ เฮ็ดให้มันบางๆ ให้มันเคี้ยว บ่ตอนใหญ่นะครับ ตอนบางๆ ยำมันอ่อนครับ แล้วก็มาตำ ตำเครื่องแกงครับ ตำบักพริก ใส่กระเทียม ใส่หัวหอม ใส่เกลือนิดนึงครับ ตำให้แหลกๆ ตำแหลกๆ ไปตำข้าวเบียร์นำล่ะครับพี่น้อง ตำแล้วก็ตำข้าวเบียร์ใส่นำ ให้มันเข้ากันครับ แล้วก็เอาไปใส่หม้อแกง ตำแล้วๆ ตำให้แหลกๆ ก่อนครับ ข้าวเบียร์ก็ให้มันเละๆ ให้มันแบกๆ ให้มันละเอียดครับ เวลามันไปถืกน้ำมันก็สิได้เหนียว ถืกกับน้ำย่านางมันก็สิเข้ากันพี่น้อง มันก็สิเข้า เฮ็ดให้อาหารมีรสชาติขึ้น น้ำย่านางมันสิกลิ่นธรรมชาตินะ กลิ่นหอม ถืกกับหน่อไม้ เอากับเครื่องปรุงกับข้าวเบียร์แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันนั่นครับ เฮ็ดให้มันเหนียวนุ่มดีครับ นี่ครับ นั่นก็พอยองพอหยังมาสมกันนะครับ นี่ล่ะ เราซอยบางๆ แล้วก็มาลงใส่ แล้วก็คนให้มันเข้ากันดีๆ นี่ก็ข้าวเบียร์เอาเครื่องแกงลงไปครับ คนให้มันเข้ากันดีๆ ครับ เตรียมสิขึ้นวางแล้วครับพี่น้อง